ไม่บังบังแต่ธรรมชาตินะพี่น้องเบิ่งแบบนี้แหละธรรมชาติของซุ่มข่อยแบบนี้แหละพี่น้องเก็บเห็ดเบิ่งไปโลด
สกลกสนลน โอ้ยฟังเสียงเด้อค่ะ
มือแน่เก็บแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ฟังเสียงนะคะ หาห้องเสียบมีดกัน ฟังเสียงนะคะ
งามงามเลย เอาพี่น้องทางนครพนมเบิ่งน้ำแน่ เบิ่งเด้อเอาพอเอาไปซุปใส่ถ้วยบัดนี้ แบบนี้งามนี่เนาะซุป นี่คือ
เบิ่งเด้อค่ะ
แบบนี้แหละ ซุ่มข่อยเก็บแบบนี้แหละ
โอ้เดี๋ยวเด้อค่ะกระตาเซ
เก็บแบบนี้แหละพี่น้อง อันที่น้อยๆที่จงไว้เลี้ยงไว้ในก่อนนะพี่น้องก็มาเอาอีกคือเก่า
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อ ต่อยลงมาอันช่อทั้งถึงสุดท้ายคุณนายละหับได้ค่ะช่อบักงาม
พี่น้อง
ช่อเดียวกันหนึ่งอิ่มแล้วสองคนกินก็ตำบักหุ่งมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นสิได้แกงเห็ดสู่คุณยายกินคุณยายสิออกมากินข้าวน้ำค่ะ
มื้ออื่น
ต้นนี้คลิปสุดท้ายเห็ดสวยๆเห็ด สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พามาปีนเอาเห็ดต้นเก่านะคะนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของการปีนเห็ดต้นนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราจงไว้ดอกใหญ่ๆยังหลายอยู่ค่ะกำลังใหญ่แล้วนี่อุดอกน้อยๆเว้าผิดดอกน้อยๆยังหลายนี่ใหญ่แล้วค่ะใหญ่แล้วมาต้อยกันเลยจ้า
ต่อค่ะ Action ตอนนี้พี่น้อง
แมนค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หมดแล้วเด้อค่ะคอนนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
เออต้นนี้
ต้นนี้
ถอนมาสั้นเล่าพิษ ต้นนี้คือจบแค่นี้แล้วพี่น้องเลย
ต้นนี้คือจะหมดแล้ว ทำไมมืดจัง เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ปีนเหมือนเดิมจ้า
ในบรรยากาศฝนตกเลยค่ะพี่น้อง ที่บุตรถ่ายให้เบิ่งนี่
มาเลยจ้ะ
ว่า
อัน
แต่เห็ดก็ยังสวยงาม
เห็นบ่เธอ
จัดการเลยจ้า ไม่ต้องรอรีรีรอ
ปีนต้อยคือเก่าเด้อค่ะปีนสอยคือเก่าเด้อป่ะนี่
เจจุ่มนั้นคือบ่ได้ค่อยเห็นชัดเท่าใดถ้าเบิ่งจุ่มทั้งเทิงพี่น้อง เพราะว่าอัน ค่อยถ่ายทำเรื่องหลังพี่น้องคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะโอเคค่ะสวยงามบ่พี่น้อง
อย่าว่าอั่นซ่าเด้อค่ะเด้อเพราะว่า
ฮักงานไม่งานนี่ให้แน่กว่านะ
เดี๋ยว เพราะว่าน่ะ เพราะว่าบ่แม่นหยังเดะพี่น้องค่ะ
สวยงาม ฝนตก
ปีนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมือก็ เออเนาะเออ เออตายตกซ้ำ อันมือก็ถือกระตากับกล้องค่ะ ก็เลยได้คอยเฮ็ดเพราะว่ามันสิคุรวยเอ้อต่างขอโทษค่ะ ยายตาคุรวยอีกแล้ว
ให้เพิ่นขึ้น เอา
กินนำกันคือเก่า
โอ้ยฝนจะตกเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ ลืมเอาคันร่มมาไว้ให้ถ่าย
ลืมคันร่มมากางรถ <laughs> โอ้ย
เออ ตั้งกล้อง
ลืมคันร่มมากางอันโอ้ตายขอโทษค่ะกระต้าหลุย
ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือ
เบิ่งเด้อค่ะ
แบบนี้แหละ ซุมข่อยเก็บแบบนี้ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเด้อค่ะกระตาเซ
เก็บแบบนี้ล่ะพี่น้อง อันที่น้อยๆที่จงไว้เลี้ยงไว้ให้ก่อนนะพี่น้องก็มาเอาอีกคือเก่า ท่านเห็นแล้วก็มาเอาก็เสียดายพี่น้องเด้อจังซี่ล่ะ
มางอกมาแงกแน่เด้อค่ะเด้อ
อย่างจังว่านอนบ่หลับซุมข่อยสองคนก็ย้อนเฮ็ดนี่ล่ะ
โอ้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  โอ้ เดี๋ยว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 ลงกระตา ลงมากระตา ห่าน
ลงกระตาพอดีเห็นบ่พี่น้อง จับ หนึ่งสองสาม
ต่อค่ะ
Action พูนเว้าปานหนังนะพี่น้อง
มา เอาไปตั้มนี่ขึ้นไปรถ
เอาโลด
มาพี่น้องค่ะ เก็บต่อจ้ะ ต้นนี้คลิปสุดท้ายแล้วเด้อค่ะเด้อ คลิปสุดท้ายแล้วอันที่ว่าซ่าซ่าลีลาบ่แม่นหยังเด้อ ข่อยก็ย้านข่อยตกคือกันเนาะ
ซุมเฮาได้กินต้นหาเทื่อเด้อพี่น้องเฮ็ดปีนี้
แม่น
ถ้าโชคดีเพิ่นก็
อึบ เหลียเศษเหลียเงียนแล้วค่ะ คักเลยเนาะ บอกให้เอาเห็ดอันนั้นของตายดอกพะนะ ตายอีหลีละพี่น้องต้นนี่ของตายยายตาก็ยายบุตรอีหลีล่ะ ฟาดผู้เดียวเกลี้ยงอับฮับ บ่มีผู้ใดได้กินน้ำเลยจอบเอาจนเกลี้ยง โอ๊ย ขอโทษค่ะเบิ่งเนี่ย
ได้กินคือเก่า
มันแข็งเห็ดแข็ง เห็ดแข็งมันเลยเอายาก เออ ไม่ต้องไม่ต้อง เลียเศษเลียเงียน
ประมาณนี้นะพี่น้องสักนิดนิด ครึ่งครึ่งแหน่นะคะพี่น้องจ๋า ภาพสูง
ใช่ละเดี๋ยวเห็นแวบๆเออ เอาละวะทางหนึ่งว่ะ โอ้ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้สิได้ห้อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ใจตามไม่ถึงค่ะ สิได้เอามีด
เดี๋ยวค่อยคุบดอกค่อยคุบว่าซั่น
หับเด้อ
เออ
ให้ให้เห็ดลงหาคุณนายค่ะให้คุณนายแล้วหับ โอ้ โอ้แสดงว่าค่อยถึงอยู่ช่อนี่
เออจัดการเลยถ้าถึง
วันนี้ช่อนั่นติละบัดนี้ มันบ่ถึงไหมเธอ
ขึ้นไปอีกงานหนึ่งก็ได้
ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งติ
เอามืดรถน้อยๆค่ะปิดกล้องแล้วล่ะ อันใดเห็นในมือเอารถ
อ้าว หับเด้อ
เออ จัดการเลย หับแล้วได้แล้ว
เก่งมาก
โชคลงมาหับได้พอดี
เก่งมาก
หับได้อีกแล้ว
มีฮอดเห็ดหูหนูพี่น้องค่ะถึงถึง หับเด้อไปแล้ว
เรียบร้อย
ลงขี้ดินเบึบไหมล่ะ
บ่ถึกมือ
ติ โอเคเก่งมาก
เก่งเนาะหับมาหนีมันจะเถื่อแล้ว
แต่เอ้า
พอดีมือพอดี
เสร็จโจรหมดเลยค่ะ
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องค่ะ
พี่โบเก่งขนาดคอยเลาะคอยยืนหับมัน
ค่ะลงมาแล้วจ้าคุณนายเราหับได้งามงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เนี่ย เอาซะมาเหงาใหญ่ที่ตกลงมาคุณนายว่างั้น
เอาเนาะ
มึงเนี่ย
ก็ยังบอกว่าข่อยหับปานลิงซิงบอนก็ยังว่า
ป๊า ด
มาหับนี่จักเทื่อแล้ว
โอ้ตายงามแท้ เงานี้ไหม นี่แหละค่ะ คลิปสุดท้ายของต้นนี้เนาะค่ะเนาะปีหน้าเจอกันใหม่ ต้นนี้วะค่ะปีหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวสิพามาปีนใหม่ค่ะสวยเหมือนเดิมจ้าได้แกงหม้อบักใหญ่อยู่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อ ต่อยลงมาอันช่อทั้งเทิงสุดท้ายคุณนายแล้วหับได้ค่ะช่อบากงาม
พี่น้อง
ช่อเดียวกันหนึ่งอิ่มแล้วสองคนกินก็ตำบักหุ่งมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นสิได้แกงเห็ดสู่คุณยายกินคุณยายสิออกมากินข้าวน้ำค่ะ
มื้ออื่น
ต้นนี้คลิปสุดท้ายเห็ดสวยๆเห็ดอ่อนๆเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะแล้วต้นนี้พ้อกันใหม่ปีหน้าค่ะโชคดีมีเงินใช้เด้อค่ะเด้อ
สาธุขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
มองเขา
เอา สี่เมตร พับเข่ารถคัน น้อยๆตะเอ้อก็ยังเข่าได้เด้อค่ะเด้อ
อ้อคือข่อยกับยายตานี่แหละคือเฮ็ดนี่แหละ
เพื่อน กลับบ้านเล่าบัดนี้
ก็อ้อคือ